ปีนี้ HiSoParty ครบรอบ 18 ปีนะครับ ก็ยังไงก็ขออวยพรนะครับ ให้อยู่กับพวกเรา นักอ่านคนไทยไปนานๆ อีกหลาย ๆ ปีเลยนะครับ ผมแล้วก็ทำคอนเทนต์ทำหัวข้อทำอะไรดีๆ ให้พวกเราได้อ่านตลอดนะครับผมขออวยพรให้ทุกคนพนักงานทุกคนด้วยนะครับ มีความสุขมากๆครับ
สุขสันต์วันเกิด HiSoParty ครบรอบ 18 ปีนะคะ โดยส่วนตัวเก๋ก็เป็นแฟนของ HiSoParty มาตั้งนานแล้วนะคะ โดยรู้จักทั้งพี่แอน พี่หญิง พี่หมู แล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็อยากให้ HiSoParty อะค่ะ ผลิตแต่ผลงานดีๆอย่างนี้กับคนไทยอีกตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ขอให้ HiSoParty นะคะ อยู่กับเราไปอีกนานๆ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป คอนเทนต์ดีๆ HiSoParty นี่ก็เป็นหนังสือที่ทุกคนต้องอ่าน โดยเฉพาะคนที่อยากจะทราบเรื่องราวดีๆ แล้วก็ประวัติชีวิตและความสนุกสนาน อัปเดตข้อมูลต่างๆ พลาดไม่ได้นะคะ ขอ Happy Birthday ค่ะ
ก็ขออวยพร Happy Anniversary นะครับ HiSoParty ครบรอบ 18 ปีแล้ว ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเราก็จะผ่านไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับที่ดูแลกันมาตลอดเวลาครับ
และเองนะคะกรกนกยงสกุลรู้จักกับ HiSoParty มาก็น่าจะเกือบ 18 ปีแล้ว วันนี้ถือว่าเป็นวันดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างมาก Happy Anniversary แล้วก็ขอให้ HiSoParty นะคะเป็นแหล่งศูนย์รวมของไลฟ์สไตล์นะคะ ของผู้หญิงของผู้ชายของคนกรุงเทพของคนไทย สนุกสนานไปกับ HiSoParty ตลอดไป Happy Anniversary อีกรอบค่ะ
ครับขอให้นิตยสาร HiSoParty อยู่คู่คนไทยไปอีกนานๆนะครับก็ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ผลิตสื่อดีๆแบบนี้ให้คู่กับคนไทยตลอดไปนะครับยินดีด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดครับ
ขอแสดงความยินดีกับ HiSoParty ที่อยู่ครบรอบ 18 ปีนะครับ ขอให้อยู่ กับเราอย่างนี้ด้วยกันตลอดไปครับ
HiSoParty นะคะอายุครบ 18 ปีนะคะ ไม่ต้องบอกเลยค่ะว่า 18 ปีเนี่ยสวยเซ็กซี่สาว น่าสงสัย น่าหลงไหลขนาดไหนนะคะ ก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะเป็น magazine ที่เซเลบริตี้ทุกคนจะต้องอยากลง ดาราทุกคนจะต้องเชิญชวน ขอให้ยั่งยืนปังปุริเย่เลยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับหนังสือ HiSoParty นะคะ ที่ครบรอบ 18 ปีแล้ว ขอให้อยู่กับเรานานๆนะคะ ทุกคนชอบอ่านคอลัมน์ทุกคอลัมน์ค่ะ รู้สึกว่าพวกเราก็ยังมีแฟนที่ติดตามหนังสือเล่มนี้อยู่เยอะ ขออยู่กับเรานานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับการครบรอบของ HiSoParty ด้วยนะคะ ตัวหนิงเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับ HiSoParty ตั้งแต่การก่อตั้งปีแรกเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลา celebrate หรือวันเกิดของ HiSoParty ก็อดคิดไม่ได้นะคะ ว่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งงาน celebrate ของตัวเองไปด้วย เพราะหนิงเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของครอบครัว HiSoParty ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับวงการไฮโซเซเลบริตี้ของประเทศไทยตลอดไปค่ะ